เสียงไม่ใช่
โอ้
เอ้า
พุ่นใช่ทางนี้มาเคาะน้องพี่เป็นเชียงโรยอยู่พุ่นบาดเด้
บ่
โอ้ยน้องไปทางไหนนี่
เขาบุกเข้าบ้านเจ้าแล้วนี่
มียังกันมาแต่กินเนาะที่รักเมื่อปะเลย
เออ
มาแต่ไสนี่ รถอะไรอยู่อ่ะ แน่ ว่าสิใช่ โอ้
เออเจ้านี่
นั่งกระเทกเลย โทรหากระโบติด ลมแห้งคือฝนสิตกแท้เนาะ มาหาน้องแต๋วทีไรฝนสิตกคู่เทื่อ
เข้าบ้าน
บุกเข้าบ้านน้องแต๋ว
แถว อยู่
อยู่บ่คือชะม้อยอยู่แท้
แม่น
เพิ่นบอกว่าให้สังเกตอันว่าหน่วยกุญแจเพิ่นว่า ถ้าว่ากุญแจบ่ล็อกนอกหันแม่นอยู่ข้างใน เนาะ อะ ลองเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อหนึงให้พี่น้องเอ้ย ให้ทางว่าตรงนี้เปิดประตูเข้าไปเลยไปจ้าเอ น้องแต๋วก่อน กลับทักทายสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
ไป เกาะกระโปรงขาดอีกไหมเนาะ
เออ เอาเลย
<laughs> โดยสบายดีีไม่ได้น้องแต๋วเพิ่นวานนั่นนะเบี้ยนะ
เลยสบายด นี่พอดีนะ เอ้ยก็โอ้พักนั่นบ่บ่แม่น
หมูหรือบักแตง
บักมูเตงแน่นี่ บักสลีพุ่น
มีครบ ผู้ไม่ได้พกบงก็ไม่ได้พกบงก็ แปลนสะอาดสะอ้าน เนาะ โอ้ เมนอ่อนสะอาดสำนีถือว่าดีแล้วเนาะ เอ้าล็อกที่ไหนล็อกฟังพี่ได้มาทางนี้เลย
เอาบาทนี่
แสดงว่าบุยูนี่ ทางไหนได้บาทนี่ บอกว่าให้สังเกตอันเอียง ดูฝั่งนั่นแต่วันนี้ฝั่งนั่นมันล็อกทางไหนมันมาล็อกทางนอกพี่เนาะ
แม่น
อ๋อ ล็อกไปทางไหนได้ลูกสาวเฮาบัดนี้ เพราะว่าโทรหาเพิ่นเดี๋ยวบ่ติดพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสบุญเขามาเบิ่งวัดเลยเนาะ เขามาเบิ่งวัดเลยไปสิไปหาเพิ่นเลยทางวัดก็ยังบ่มีอิหยังคืบหน้าสมอยสมีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ที่ว่าสิซื้อเงินบานพับมาให้เพิ่นนั่นยัง ใบพับประตูบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นใบพัดประตูแล้วก็ลูกกลอนลูกอย่างนั้นนะ
ลูกกรแบบนี้แหละแต่ว่าทางสร้างเพิ่นยังบ่ดำเนินการหยังโดดทางเฮากะให้เพิ่นเฮ็ดก่อนจังซื้อมาพูดแบบนี้แบบนี้
แม่น
ได้มาโลดสมอยคือก็คือการทางนั้นกะ
ขอบางนี้นอนในนี่แหละ
แม่นบ่ แล้ว
เสียงไม่ใช่
โอ้
เอ้า
พุ่นใช่ทางนี้มาเคาะน้องพี่เป็นเสียงโลยอยู่พุ่นบาดเด้
บ่
โอ้ยน้องไปทางไหนนี่
เขาบุกเข้าบ้านเจ้าแล้วนี่
โอ้มียังกันมาไปแต่กินเนาะที่รักเมื่อปะเลย
เออ
มาแต่ไสนี่ ไปซื้อกะทิ ซื้อพี่ใช่
อยู่นครโค
เอาไฟคือบ่เห็น
คือบ่พ่อกันสิ
เห็นบ่
เออจะซื้อห้างใด
อยู่หันบนวัด
โอ้
ห้านสาวนั่นแหละมั้ง
ใต้วัด
ข้างข้ามกันนะบ่
โอ้สีส้มบ่ เออห้านสีส้ม
เห็นรถเอื้อยอยู่บ่
บ่
แน่ บ่สิใช่ โอ้
เออเจ้านี่
โทรหากระโบติด อืม รถคู่ใจ
เออ
กำลังว่าสิบุกเข้าบ้านแล้วกินนี่ เอ๊ะสบายดีก่อน
มาสบายดีกันนี่มาไหม มาไหม
กำลังรับ
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายโดยสบายดี
นั่งม
มาไว้มา มาทุจากันไว้
รถมีแต่ยางม่วงก็เลยเอามวน
อืม
อืม
กลางม่วงบ่
บ่ไปเอาแต่เมื่อวานติด
เออเตอจนติดเลย
ต้องล่างบอกบ่
เช็ดออกอยู่
โอ้แม่ได้ล่างบ่ได้รถนี่เนาะ
เออ
<coughs> อันนี้อะเนี่ย บ่ยอมยอม
โอ้
นี่ก็ซื้อมาหลายแฮะ
พอดี
จื้อมาไว้เขาบ่ได้ออก
ค่ะยังบ่ได้กินไอ
แม่น เออมากินกันแล้วหมด
เอามาไว้
เนี่ยน่ะ
กะทิ
กะทิ
ที่สามกล่องแล้วก็
ไม่ยัง
ใส่ม่วง
โอ้บ่
แสงม่วงกวน
อะไรเลย
น้ำก็ซื้อมาแต่พูดมากินนี่กะ
บ่นั่งเอาไปนะ
<coughs> น้ำเอาไปน้ำ อืม
เออยัง
เห็นก็เล่นไอก้อนเด้อบาด
อืม
ยี่บ่ได้ไอเลย
บ่อืม ไป
สิใส่มาแต่ใส่
บอกป้าหน่อยแม่ บอกป้าหน่อยแม่จะมาใส่
บ้านทีมากำลังทีลักเข้าบ้าน แล้วก็เข้าบ่ได้หรอกเหรอ
อืม
โอ้มีกุญแจเนาะ อืม ไผ คือหอมม่วงแท้สิใส่ ไปตามมาดูวะ ขึ้นไป
จะเก็บม่วงลายบ่
ปาโท
เต็มกะมังใหญ่ อ้าผู้
จะมาช้างก็ลงก็เรียกแท้นี่
เนาะ
ปุ่นนี่ก็
โอ้
บ่ทันได้แห้ง
แมงเมาลงเหรอ
ยังเมาลง
เนี่ยนี่สองตกสามตกกวบกันอยู่นี่
แม่น
กวบกันอยู่
เออ
บ่ทันได้แห้งค่ะ
ก็กวบไปแบบนี้ก็บ่พึ่งว่าใช่เนาะ
ยังบ่ได้ทันได้พึ่ง
อ๋อสิพึ่งมันอยู่นี่บ่
เลย
มันแดดไงแล้วเนาะขึ้นไปพู้นพาไปหลังคาพู้น
เอาละใช่เห็ดโอ้แม่
อือฮึ
เอ้ย
แม่แม่อยู่นี่
แม่หน่อย
แม่น้อยเอ้ย
อืม
บ่
ตู้ก็มีแตงม่วง
ลูกก็มีแต่ม่วง
มีแต่มะม่วง
ว่า เออเนื้อแต่เจ็บท้องแท้ มียังไงนี่สิใส่กี่ใส่กระทางบ่สิใส่
โอ้ บักม่วงบ่นั่นกะ
ตอนนี้ขาดฉีด <laughs> ช่วงนี้
ดีแล้วกิน บ่ต้องกินหลายชิ้นนะไม่บอกมันบ่ให้กินชิ้นตอนนี้
แม่น
และ ยังหาหน่อยสิผ่าน
โอ้ยังไง
เพราะว่า
มักว่า
ฮะ
นึกว่ามาเอางนนะติ
กี่ว่าชื่อบอกหุ่นมาฝากเลยหมักว่า
ว้า
หมักหุ่นป้า
อืม
โอ้หมกว่าหมกว่ากินปลาแหล่
มันปลา แซ่บเยอะแต่ว่าปลา
โอ้บ่ได้กินมานี่หลายปีแล้วนะนี่เนาะ
มาใช้แต่
ไปเอามันนั้นไปเก็บมะม่วงเลยเก็บมา
ไว้ละหน่อยดินกินนะ เมื่อเลยกับบ่ได้กิน บาป
อืม
ว้า กินข้าวแล้ววะ
คือว่าจะเฮิรนอ่ะไม่ได้กิน
บ่มี
แหละ
มีแต่ไข่
ชื่อพี่ไม่ได้เลยนะ
ใส่ม่วง
ใส่ม่วง
แทงม่วงกวน
ป้าโทษ
โอ้
มาขอโทษเนาะคือคล้ายๆเจ็บท้องนะ
แบบเฮาอันนั้นเอาได้แล้วก็มาต้มกวนกันบ่
เฮ็ดบ่ได้นี่นะเอาดิดบ่
ดิ
บ่ได้ตีนเหยียบบ่
บ่แล้ว
<laughs> บ่แล้ว
ยังเขาจะเอาอะล่างม่วงครั้งแรกอะยังขยมขยม
เออ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดม่วงกวนดอกเจ็บตีนติโอ้
โอ้ โอ้ได้
โทษนำเนาะ
แม่เจ้าไม่แม่เจ้าไม่ได้ม่วงนะบอกป้าด้วยป้าสิไปกินน้ำ
บ่ เจ็ บหัวโปรตีนบ่สิใส่ ฮะ โอ
เนี่ย้
เนาะ
บอกคา ป้าบ่ได้ไปคาชมพักบ่วันนี้บ่เราพักก่อนเจ็บตีนเหรอ
บ่
ป้าจะออกนอกป้า
มาเอาไว้ ป่าชี้หายนะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อไปให้ได้เบิ่ง
เพราะว่าสังเกตว่าเจ้าบล็อกตัวนั้นน่ะได้บุกเขามา
ของป่านี่ของป่า
เออ
ไปกินนมละ นมละมาไปเอานมให้ กำลังเงานอนเอานมให้เพิ่นกินกัน
ให้เพิ่นกินนมกินหยังรถไป
เพิ่นอยากนอนนั่นน่ะบ่
โอ้ขบายนี่เนาะกินนี่แต่ว่าเหนียวฮะ
เพิ่นอยากนอนบ่
บายมากบะเพิ่นนี่ ฮะ ว่ายังลูก
นอนแล้วตาแจง
เห็นบ่นุ่มป้ามาให้นะ นั่นล่ะโต๊ะฮะเดี๋ยว
ตาแจงอยู่บ่เขากินหรอก
ตาแจ้งอยู่อันป้าซื้อมาฝากแพ็คหนึ่งฮะ
เอ้ย ตาเพิ่นบ่เสียงอยู่เสียงก่อน เลย
เป็นคักเป็นยัง นี่เด้อป้าชื่อฝากเด้อ
เลยถือจากกัน
เออ
ถือ เลยขอบใจ
จะความเด้อ
เลย
ขอบใจ
บ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบายไปเลยยังอยู่ยังไม่ได้เมื่อพ่อบ๊ายบายยายบูเมื่อ
ยกโป้พ่อ
เดี๋ยวได้ยกโป้ล่ะ
ยกโป้
แบบไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แบบไร
เห็นป่าเบิ่งเบิ่ง
นี่ ไปดังรถอยากนอนเลยติป้าบ่เห็นกินนี่ป้าเห็นจะมานำอยู่กินนี่นะ อ่ะ เออแล้วป้าก็นอนคือกันกินนี่ ป้านอนหาจิลุกกินนี่
บ่าวเวียดกำลังเมื่อก็เลยพากันออกไปซื้อเลย
บ่เวียด
เลย
เบียดบ่ต้านบ่
เลย
โอ้ระแวะบ่
แม่น
เป็นมากับไผ
มากับเมียเพิ่น
โอ้
มาเล่นน้ำ
ดีแล้วมีคนมาลิ้นมาหักมาเป็นห่วงเป็นใย
เลย
แต่ว่าจะเข้ามาเรื่องวัดเลยคือสมอยเลยแต่เพิ่น
ยามบ่อยู่
เพิ่นบ่ดำเนินการได้ต่อเลยบ่นี่
บ่
อ๋อ คือว่าครั้งแรกเพิ่นว่าสิร่วมให้ร่วมใจให้ชาวบ้านมาเฮ็ดแม่นบ่บัดนี้ชาวบ้านเพิ่นบ่เห็นดีบ่ต้องจ้างสร้างบ่
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้นำ
เพราะว่าเอ้ยก็ยังมีงบส่วนตัวบานพับนี่นั่นนี่สิใส่นี่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่เห็นดำเนินการหยังเอ้ยก็เลยยังบ่พอซื้อมา
ไปไปนอนกินน้ำ
ก็สิมาเบิ่งก่อนว่ะเนาะ ไปไปกินแม่มไปลูกไป เออไปกินแม่มเด้อ ว้าวบ่นอนดอกแต่เอ้ยคนนี้น่ะ
ทั้งระยะเพิ่นว่ามื้อนั้นว่าตกลงราคากันนี่ได้
อ่า
เพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่ แต่เพิ่นยังยากเวียกว่ะ
อืม
10 ล้านเนาะ ยาว่ามันน่ะ
10 ล้าน
แม่น
เนี่ยน่ะ ได้ยัง
เทพื้นตัวนั้นน่ะ
โอ้
ไปนอนเด้อ ไปนอนเด้อ
ฮะ
แม่นไปแม่นไปแม่นไปนอนไป
แม่นไปนอนหาหาเพิ่นว่ะ
เลย
ป้าป้าพาไปนอนป้า คอยล้างจานจ้า
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอดหลังหน่อยเอ้ย มาได้มาเครื่องพี่เจ้าน่ะเขียวคุณหัวบ่ด้วยบ่
ถึกผล เออผักกาดที่ว่าเพิ่นว่านไปบัดนี้ก็ใหญ่เบิดเลยบัดเนาะ
เอาไปขาย
ฮะ
ได้มัดละพัน หกมัด
อันนี้ไปขาย
หกมัดได้6,000
ขายแล้ว
ขายแล้ว
อันนี้ไปขาย
โอ้
พักอันนี้
ผักกาดนี่เด้
หาโลกแถวนี้
บ่แล้วคุณ
ไป
ลุกมาแล้ว
โอ้
มันใหญ่เนาะ
มัดละพัน เดี๋ยวพัน
กำเนิดหันมามัด2,000 เขาจะว่าอุ้ยมัดอันยัง2,000
เออ
เออเลยรุดให้มาพันเลย
ขายอยู่ใส่
ทำบิดครูว่าสิบ่ขายดอกครูว่าสิเอามา เสียไปให้ยาพุ่น
เออ บ่ได้ยุบอยู่บ่นุ่มกล่องนี่นะ
บ่จุบกัน
กล่องเท่าไรขายนี่
ก็หา
กล่องห้าไก่ยุบอยู่
จุบเหลือ1,000
1,000แม่ซื้อกระแลมก็บ่จุบอีกบาทนี่
แม่น
เอากระแลม2,000
เอาไปนอน
ไปเฮียขายยัง โอ้
โอ้
เอาโอเคโอเคคิดว่าจะมาจะหาหน่อไม้ซื้อหน่อไม้ซอยม่วงวาวเลยลายเรา
ไปไปนอนกินไป
เอาผ้าไม้เพิ่นนอนดิน
เออ
ไปนอนไป
นอนเด้อกินแม่มนอนเด้อ
นี่ก่อนบ่เอานี่ไป
ไป
ไปน้องแก้วเอาเอา
เอาใส่นอนก่อน เออนี่เจ้าน่ะก็ใหญ่บ่ได้นี่เนาะพักมันกะที่บ้านเพิ่น
บางทั่วนี่ก็เป็นช้อนตลอด
เดี๋ยวนี่ได้จุ่มนี่กันนี่
เก็บได้สองมัด
ทั่วนะ
ขายกันบ่นั่นกะ
5,000
โอ้
เออ
ได้อยู่บ่ ฮะ ได้อยู่
เออคืออยู่ตัวนี้มัน5,000
5,000นั่นหกมัดก็6,000
เว้นสองมัด5,000
เออ
หัวยังกระแตกบาทนี่สองมัน5,000
ลุกมาดิ
ที่ว่ามัน5,000คิดแล้ว แต่ต้องเฮ็ดนาน
เพราะเนาะหน่อไม้เพิ่นก็นั่นแหละเนาะหน่อไม้ก็เขียวแล้วนั่นนะมียอดแล้วไปจังน่ะมีหนอแล้วจ้ะ เออ
โอ้หยดดูเนี่ย
อืม
ใหม่นะ <coughs> แต่น้องแตวปลูกกันว่าหมักอื้อนี่บ่ติดเนาะจะเป็นหยังเนาะ
อืมนั่นนี่
เป็นหมากใหญ่แล้วหล่นเน่าบ่เลย
ได้กินแต่หน่วยหนึง
มันอันนั้นบ่เนาะ จักแล้วบัดนี้มันถึกผลถึงอย่างนั้นมันสินั่นจะ
บ่จับ ได้พักอันนี้แล้ว พักบวก
หึ
ได้พักบวกเลยกบนี้
ใช่
เออเออแม่น
เออวันหนึ่ง
ไว้หนึ่งเด้อนั่นน่ะก็เฮ็ดคืออันนั้นน่ะมันข้างขึ้นเลย
คือบ่มีหมากเลย
ปิดเมื่อวานนี้
โอ้
ทงหนึ่ง
บอกเคือคือว่าหล่อนช่วยหมากอื้อนี่แสดงว่าเจ้าบ่ได้แก้สิ
ตัวนี้ก็บ่แม่นบ่ อืม
<laughs>
แม่นบ่ถึกสูตร บ่ถึกสูตร
บ่ถึกสูตรมันได้ตายเบิดหมากก็หล่น
มะเขือกับมะพริกอย่างละถุงสองถุงพอดีได้5,000
หมกพริกกับมะเขือได้5,000บักถั่วสองมัน5,000ผักอันนั้น16อันได้6,000พอดีได้
ได้เงิน 35
16,000 ได้เงิน35
ทั้งหมดได้35
แน่
มีผักบงแน่
เออแน่
แน่
แล้วซั่น
ดีแล้วหาผักหญ้าขายผักพริกกระปุกแล้วได้หลาย
แม่น
พอดีจบขนม
นี่แหละมันสิได้หมักพริกนี่แหละต่อไปนี่
นุ่มลูกแพ็คหนึ่งเลย
เนาะ
นุ่มแพ็คหนึ่งก็30เลย
อืม
5,000
เดี๋ยว5,000แม่ซื้อยังไงบัดนี้น้ำดื่มขวดหนึง
กระแลม
ถึกแล้วมากิน อันนี้อันพ่อขมนะบ่นี่นะ
แม่นห่มน้ำมันน่ะ
แต่ว่าขมน้ำกินบ่แซ่บ
มันต้องผ้าห่มใหญ่นั่น
ต้องบ่ขมบ้านนะ
บ่มี
เนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ตกใจคิดว่าเสียงอีหยัง ประตูวะ
ประตู
ได้มาแก้ไหม
ตู้ ไปละ
ไปแล้ว
ไปแล้วย่างไปคือย่างได้เนาะเดี๋ยวเจ้าจะได้กินหมกทั่วแล้วนี่ ปลูกมันผู้ชงามแท้
เบียเบียพริกกับมะเขือกำลังเกิด
ปลูกมันนั่นนะปลูกอันน้ำหมากอันเนี้ยเพราะวันประกอบประกาศพระวงหอมนะ
เฮาเผานั่นน่ะเนาะเฮาเผาแล้วมันต้องสิงามบ่
หมดแล้ว
ได้ไปนอนหรือบ่
ไปแล้ว
<coughs> บุกเข้าบ้านเลยบ่นี่ มาชักเจทั้งตูบทั้งหยัง ลองบ่
เนี่ยนี่ตัวนี้ก็บ่แม่นบ่นี่ แม่นบ่
เฮ็ดเวลาจะบ้านไปถิ่มสิบ่นี่นะ
หวานหมดเลย
บ่อันพักอันนั้นน่ะได้
มันรูปบ่แหละแน่
ลุกไปแล้ว
บ่แม่นพักหยังก็
ผักบัว
เออพักบ้วงน่ะแม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแล้วบ่ฮะ
อึ่งมันจะเคยอยู่ในนะ
เอ้า
แน่มันเป็นบุ่งคืออึ่งแท้
ขวดเป็น
งูมันอยู่
เคยเห็นบ่
ยันติงู
บ่เคยเห็นอยู่ในตู้งู
บ่
ยังมาอยู่บ่งูตัวนั้นตะกี้น่ะ
บ่เห็นเฮิงหรอก
เออมันยามนี่แหละมันบ่มาแล้วมันตะกี้มันมากินน้ำเนาะ
มันฮ้อน
มันฮ้อนเด้
ฮ้อนมากินน้ำ ไปเนาะ
เปิดพัดลมให้ลูกก่อน
ไปเปิดให้รถ
ไปเปิดไปยุงเลย ยามนี้ยุงหลาย
เปิดบ่ประตูฝั่งนี้นะ แต่ว่ายังดีอากาศเย็นมานี่เนาะอากาศมันก็บ่ฮ้อนไปแล้วไอ้อากาศฝนตกเมื่อคืนนี่แต่ว่าน้องแต๋วบ่ได้ตกจากเมื่อคืนนี่
แม่น
<coughs> เพราะว่าอาจจะตกเป็นมื้อวันก่อนนั่นนี่เบิ่งดินนี่เนาะ
เพราะว่าบ้านเฮามื้อบ้านเพิ่นตกอะบ่ได้ตกเนาะมันเมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนนี่แฮง
หาผักหาหญ้าไปขายให้ได้35,000
ต่อไปพุ่นแล้วราสิขายตัวนั้นแหละตัวหน้าบ้านน่ะ
ขายยัง
เอิ้มบ่เห็นที่หมักแตงหมักกะดีหมักหยังแล้วนี่ละบ้าน
ได้นุ่มนี่แพ็คนึง
แม่น
นี่ว่าสมมติว่าซื้อนะมันเพิ่นเอาไปขายสี่หายางกินนี่นะ
ได้35,000
แม่น
อันนี้30บ่
30แพ็คนึง เนาะ
ลูกกิน30แม่กิน5,000
เสียสละให้ลูก
แม่น
เนาะ ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ทางบ้านเจ้า
โตแต่บ่แห้งปานใด
บ่
บ้านเฮานี่
เมื่อคืนนี่แห้งขนาดเมื่อคืนนี่
แห้ง
ตกแบบ
แต่บ่ได้มีลมไหนเนาะ
แม่นบ่มีลม
แต่มื้อก่อนนั่นมีลม
เมื่อไรจะเจ้าอันนาชงให้เอื้อยเบิ่งฝนตกนะ
ชื่นนี่แหละ
มื้อก่อนน่ะมั้งมื้อบ้านเฮาลมมันแห้งอะบ่จ๊ะ
มะม่วงไปเก็บอยู่ไสต้นนี้บ่
เออ ตัวนี้แล้วก็อยู่สวนมัน หลายเพราะว่าคนเก็บสมคนไปบุญ
อยากกันเป็นไงเนาะ
บ่พังม่วงมันหลาย มันดก
ม่วงหลายปีนี้น่ะ
แซ่บม่วงกินได้แซ่บบ่คอ ที่กระเพาะอะ
นั่นนะ
หวานน้องม่วงอันมาทั่วธรรมชาติ แล้วไปหายซ้ำกิน สองเทื่อ ฝนตกแล้วไม่ได้ไปหาหน่อไม้เลย
ไปบ่ได้
เอาผ้าไปมันปลาหน่อไม้แล้วเป็นยัง
ดียุงหาม
เป็น
อองใช้ลังดิ
ของแสดงคือน้องมูนี่เนาะ
แม่น แม่น
กลับมาหนาลูกบูเป็นหนาเลย
ยุง
ยุงครบเต็มหมดเลย
เออ
น้องมู แต่หูอยู่ว่าเคยเห็นบ่
เห็น
คลิปน้องมูอะไร
เลย
น้องมูวันบ่สิมนะ
อืม
บริชนได้เราน่ะ ฝนตกกันเราหยัดลูกเราใช้พกเสืออยู่ในพกเสือเราดิ
แม่น เออ
คือพ่อมึงไงหาลูกบ่เห็น
แท้อยู่พกเสือหั่น
จักหายใจได้บ่หายใจได้บ่ได้ฮู้
เออ
ตอนนั้นลูกเราได้จักเดือนก็เอาไปพ่อ ได้
ได้
เมื่อว่า2 เดือน
ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละตอนเขาไปพ่อเพิ่นแรกๆแม่นเพิ่นหาก็ออกไผเด้
หาชอบไพ่เนาะ หาชอบไพ่แล้วก็ไปนาคุดจิรอหาหน่อไม้เนาะ
แม่น พุทธิรอหาหน่อไม้ก็อองแค่ลังไปเลย
พ วดเสบามากกับมันยุง
คนมาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ยเอาไปรอดคนกี่เดือนนี่
อิ่มแล้วบ่จังนั้นนมสิเบิดแล้วติจังมาเนี่ย
เบิดแล้ว
เออ
คือใส่เย็นได้เห็ดนี่ของนุ่มใส่เจ้าน้ำใส่น้ำพร้อมเนาะว่ามันเต็มขวด
เฮ้ย
อันนั้นซื้อโกโก้มาผสมน้ำตัวเย็นก็ซื้อโกโก้แบบกินนมแน่กินอันกินโกโก้แน่ เนาะ แต่คนบ่เคยกินก็บ่กินนะโกโก้มันพอหวานคืออมติน
อืม
อันนี้คันน้ำแดงหันกินน้ำแดงอันน้ำมันสโลนม
เฮ้ยสินอนอยู่หั่นบ่
โอ้ยบอกเลย
นอนอยู่นี่มันก็ตกซะเด้อ
เออคักคักคัก
เพิ่นคักแหละ อยากนอนใส่ก็นอนบัดนี้สิใส่เนาะ
ตีลังกานอน
นอนรถเด็กนอนรถเพื่อนเจ้าแห้งได้
เออกับแม่เจ้า
แต่นอนเกือกไว้ขี้ดินขี้ทรายเกือกบ่รถ
อืม
บางมื้อกันนี่พระผู้สาดนอนอยู่นี่
อืม
บ่ได้เพิ่นบ่ถอนดินบ่ต้นหมกต้นนั่นน่ะนะ
บ่ เพิ่นบ่ไป
บ่มันขึ้นบ่ได้สิบังหน้าเฮือนเจ้าเจ้าไปปลูกหน้าบ้าน
บ่เป็นหยัง
มันเป็นพุ่มละว่านั่นน่ะ
เป็นพุ่ม
มันแตงพุ่มเด้
แปลงบ่หรือบังมู
แตงมักแตงมังโม
หมักหมูหมักแตงแต่ว่ามันเป็นนั่นมันบ่สูงดอก
แล้วก็มักข้าวโพด
มันบ่ได้สูง
บอกสดีนะพี่ชุม พ่อจะสิได้กินในวงซีอ่ะ
โอ้ยบังกับมันสิพอนั่นหยังเด้
บ่ ข่อยพวกนี้ขึ้นมาสิใช้ลกถิ่มซะ มาสิใช้เนาะ
เบ้เข้าบาดเดียวเบิดเลยนี่
จะไปเผลอเลยเนาะ
เออ
ประตูบางทีผู้เจ้าไปทางอื่นวัด ลอยเขามานาเขาเจ้ามาหากินหลกพื้นออกไปเปิดประตูว่าดื่มปิดเพลงละ คือไอ้เขามาเอ้ยดื่มหนูเพลงเนาะ
อืม
บุกเขามาเลยมันนี่
เปื้อนหมด เนอะ
คิดว่านอนอยู่ในเลยว่าจะมาเห็ดลอยจ้าเอวะ เนี่ยบ่มีหยังเอ้ยกะตีเข้ามาทางนี้สิขึ้นทางเหนือ ได้แวะมาหา
เลย
กับเกี่ยวนี่แหละว่าสิมาเบิ่งว่าเพิ่นดำเนินการต่อแล้วบ่ว่า
ยัง
แม่นว่าเพิ่นได้ก่อได้หยังได้ตั้งกบมังกบได้บ่ได้ สิใช่
ม่วงติดดัง
อายุบนหมูยางม่วงบ่กัดปาก
อืม
นะ
กินแต่เช้า
เอ้
แน่
เพิ่นบ่มีหมูดิด เนาะ กอากาศฝนตกฝนดินก็ดีมาแถบทางก็เจ้าขายหน่อไม้เต็มเลยเนาะ
โน่ นี่
ซื้อมาแกงกันได้ว่าหมดเมื่อนี่สิเว้นซื้อหน่อไม้มาแกง
คำมันยังเหลือ
ยอดอันนั้นหมดละ เอาไปขายวัน
เงินยัง ไปขายว่าอะไร
ยังอื้อนะ
เลย ได้สองมัด
<laughs> ไป มาเท่าไหร่สองมัด
สองมัดหา
ช่างมัน 5,000
ไปขายอยู่ไส
ตลาดมันกระตูมันแล้ว
เจ้าเราไปขาย นั่งขายบ่หรือว่าไปขายไม่ค่าเพิ่นเด้อ
พอแล้วไปหอดแล้วเขาลุ่มรถ
รุมเลย
โอ้
หมด
ก็ดีนะเนาะแบบว่าแม่ค้าเขามารับเลยนะ
มีสักอย่าง มีประกาศหกมัด
เลย
ผักบุ้ง
บง
จักมัด
จักซองบ่
ผักบุ้งสองมัด น้ำหมักพริกถุงหนึ่ง
ตรงนึงมะเขือทงหนึ่ง
มะเขือถุงหนึ่งแล้วก็
เลย
อืม
ยังอีก ถั่ว
มะเขือซอง
ถั่วสอง แล้วก็ยังยอด
เนี่ยบ่คือ
ยำอื้อสอง
เลย
ได้เงินเท่าไหร่ก็
35
อ่ะโก้ย เด้อก็จะได้เด้อ
เออก็ยังดี
<laughs>
ยังอันนั้น
เออยังหูว่าจักค่าจะขายเนาะผักกาด ผักกาดหมักถั่ว บุ้ง หมักพริก
อืม
มะเขือ แต่ก็ยอดนั่นหกอย่าง
ยังอื้อ
หกอย่าง ได้อันละ35,000ได้นมลูกแพ็คหนึ่ง
<laughs>
ก็ดีแล้วน้องเอ้ยรู้จักขายจะขาย
ปีหน้าก่อน
ปีหน้ายังเริ่มต้น
แม่นได้เพิ่นก็สิใหญ่กว่านี้เนาะ
เลย
ปีหน้ายังสิอยู่บ้านอยู่บ่เฮ้ย
ก็สิ
จักแล้วบ่อยู่บ้านเฮาสิไปใช้
<laughs> จักแล้ว
เห็นว่าเนาะ
เออว่าบ่ได้เด้อติ
เราบ่ได้แล้วเนาะ คือนี้แว่วๆอยู่
เออ
อืม
<laughs>
เขาสิไล่หนี้บ่
ไผเว้า
จักแล้วยันว่า
เย็นบ่
<laughs> ตัวเป็นหยังเพิ่นสิได้นี่
เออ
เป็นหยัง เขาบ่ได้ขายไว้ที่เขา
นั่นแหละเป็นหยังเพิ่นสิได้นี่
เออ
ได้ยินบ่ได้ยินเพิ่นว่าสิได้หนีบ่
บ่
ย่าน
อย่า
ย่านไปซัง
เฮาอยู่ในบ้านในเมืองบ่ได้ผิดบ้านผิดเมืองเพิ่นสิได้หนีหยัง
เออ นี่สิไล่ดีเรื่องหยังอะน่ะ
แม่น เว้าไปอีกเด้
เออ
นี่
ให้นำนี่เนาะ
เออ
เพื่อนหลังมึงใหญ่สิได้กันนี่
ไผสิอยู่เรือนบัดนี้
มีไปไล่เฮาในดอกเฮือนซ่านถูกต้องตามแนวเฮาเลย
เออหาดินดอนตอนหญ้าก็ซื้อเบิด
คือเอ้ยถามนี่ว่าเจ้าสิอยู่บ่คิดว่าย่านไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั้งอื่นทั้งไกล
ยัน อืม ย่านอยู่
เออ
ลูกเขายังน้อย
นั่นแหละเนาะกะฟังเบิ่งตอนอยู่ปีหน้าปีหน้าก็จังว่าเริ่มต้นใหม่
แม่น
ค่อยเฮ็ดค่อยไปน้องเอ้ย แหละเฮามีลูกมีเต้าสิไปสะดวกสบายกะคือคนอื่นมันก็เป็นไปบ่ได้
โอ้ยมีลูกน้อยนั่นมีเวลาปลูกจำนี้ก็ถือว่าเนาะ
เรือนซ่านสะอาดสะอ้านนี่ถือว่าดีแล้ว
อืม
เอ้ยหันถ้าต้องพิงอยู่หันเวลาซักผ้าก็ยังทำยากเลย
แม่น
พอให้ทิศไปแล้วยังบ่ได้ซักอยู่
จังพ่อเข้าไปกินนี่ว่ามันเหม็นเน่าม่วงบ่แม่นเหม็นเน่าชุบผ้าได้
ว่าสิซักมันก็เลยเก็บม่วงซัก
เออ เนี่ยลูก
หยังอ่ะ
ไปไปซันโอเคคลิปนี้ก็บ่มีหยังเข้ามาเยี่ยมมายามเด้อ
บ่มี
เลย
โดยไป
อืม
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อเนาะไปแล้วสบายด
เลยสีบายดี
โนสบายดี